มันไปใกล้ๆปูอะไรปูเข้าใกล้บับอะไรก็จะได้ เขี่ยเขี่ยให้มันไปใกล้ๆ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มันเอา คีบหนีไปแล้ว ด้านหลังยังเฉยนะคะ นางไม่รู้นะคะ ว่านางกำลังจะเดินสู่แดนประหาร
นี่เลยนี่มันกินปึ๊กอันนี้ มันอยู่ที่บ้านนะ
อ๋อเราดูมานั่งนั่งไปลงนั่งไปจริงเลย
นี่เร็วๆมันกำลังจะกินแล้ว ปูตัวเล็ก
ไอเนี่ยไอเปียกนี่เหรอ
ไอ
ปูตัวใหญ่อะ